สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ javathailand.com นะครับ คลิปนี้ผมจะพิเศษหน่อยนะครับ ผมจะมาในเรื่องใหม่ นะครับ ก็จะเป็นเรื่องนะครับมาแรงมาก AngularJS นะครับ by Google นะครับ ก็จริงๆ แรงบันดาลใจที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ว่า เราเห็นมันเป็นกระแสที่ใช้กันเยอะ แล้วก็ เห็นว่าอนาคตน่าจะมาไกลนะครับ มาแรงมาก แต่ก่อนเราก็ใช้ jQuery กัน แต่ต่อไปนี้ผมว่าหนีไม่พ้นหรอกครับ อะไรก็ต้อง AngularJS หมด เพราะว่าในตัวโปรเจกต์มันเอง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดมารอเลย ที่ตรงนี้นะครับ โปรเจกต์มันเองนี่มีแบบ syntax ที่สั้นกระชับกว่า jQuery เยอะมากนะครับ แล้วก็ design by Google เพราะนั้นเนี่ย speed ไม่ต้องห่วงนะครับ เร็วแน่ๆ แต่สิ่งที่เราต้องจับตามองก็คือรูปแบบ syntax ที่มันสั้นมาก คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่ได้เขียนโค้ดให้ดู แค่อยากจะบอกว่าดาวน์โหลดมาเก็บไว้ก่อนนะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อย จะเป็นไฟล์นะครับ นี่ผมคลิกให้ดูก็ได้ คลิกดาวน์โหลดปุ๊บมันจะขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มัน default อะไรก็เอาตามนั้น ก็กดดาวน์โหลด หรือถ้าจะเอาแบบอยากดูโค้ดเขาก็เลือก uncompress นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดแค่นั้นเอง โดย default มันจะเป็น minified ก็คือตัวมันจะเป็น .min.js เข้ารหัสโค้ดมาเรียบร้อยอ่านไม่ออก นะครับ ถ้าอยากจะดูโค้ดเขาหน่อยก็ uncompress แต่ไฟล์จะใหญ่ขึ้นก็แค่นั้นนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อย ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมกัน AngularJS อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟล์แค่ 778K เท่านั้นเองนะครับ ข้างในก็มีโค้ดมากมาย เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพาติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัว AngularJS ตัวนี้กันนะครับ ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ผมจะไปแบบ step by step แรงบันดาลใจไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เห็นมันอย่างที่บอกนะครับ คนใช้เยอะมากในโปรเจกต์ต่างประเทศตอนนี้ใช้เยอะ แล้วก็ในไทยก็เริ่มใช้กันละ เพราะนั้นเนี่ยหนีไม่ได้หรอกนะครับ ยังไงก็หนีไม่ได้นักเทคโนโลยี แล้วก็อีกอย่างก็มีเริ่มมีคนทำสอนนะครับ AngularJS เริ่มมีเยอะละหนังสือเริ่มเห็นทำกันละกับวิดีโอสอนในไทยนะครับ ก็ด้วยความ เป็นคนตามเทคโนโลยีเหมือนกันก็เลยมาทำคลิป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแบบจะๆเตรียมเขียนโค้ดเลย พกไว้นะครับ Sublime เดี๋ยวผมพาลุย โอเคนะครับ สวัสดีครับ